สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายพิมพ์มาให้มาเนี้ย พอดีพอละมุดสุกคาต้น อืมหวานหวาน กินกับข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมาหุงนึง มันสุกคาต้น สุกจนเหี่ยวฮะเนาะ หวานจัง เงยน้อยๆก็สุก กินจากหน่วยสองหน่วยก็พอหรอก เดี๋ยวอีเก็บไปให้แม่ เก็บไปให้แม่กินกับข้าว หวานจังหวานเจี๊ยบเลย คนเป็น เบาหวานนี่น้ำตาลขึ้นแน่นอน หวานแท้ๆหวาน แซ่บ กาต้นจนเหี่ยวค่ะ อันนี้เด็ดมาใหม่ๆ อันนี้จะหาสุกใหม่เนี่ยเพราะว่า คั่วจังหาแห้ง ได้ถึงมะขามหัวหมด อยากให้เบิ่ง เห็นปะ เห็นบ่ละมุดอ่ะ ไปหามาฮอดให้ กินข้าวง่ายก่อน เดี๋ยวอีไปเอาหญ้า แก้วมังกรตรงนั้น ตรงต้นละมุดนั่น ดกแท้ว่าเลยพี่น้องต้นละมุดต้นเดียว น่าจะได้อยู่หรอกเพราะว่าเก็บรวมๆกันแล้ว ประมาณหกโลห้าหกโลได้ไหมว่ายังเหลือคาต้นอีก ที่เก็บมาบ่มนะ ข้าวนี่เหลือไว้กินสวย กินง่ายไปครึ่งหนึ่งกินสวยครึ่งหนึ่ง พอแรงๆก็กลับบ้าน นั่งอยู่ตูบน้อย เหาะเงินอีกจากน้อยกันเดี๋ยวมาเฮ็ดตูบน้อย ให้มันมั่นคงถาวร เอาโซลาร์เซลล์มาติด โซลาร์เซลล์มาติด มันจะได้ใช้ไฟได้ ห้องหับมิดชิด เหาะเงินอีกอย่างน้อยก่อนพี่น้อง <laughs> หาไปเฮ็ดไปกินไปนี่ต้นจับจัน ก็เอิ้นว่าอย่างก็ กะพีจันเออ คนไทยเอิ้นกะพีจันอีพินเก็บยอบมากิน กับแจ่ว กินซื่อๆก็ได้นะไม่ต้องกินกับแจ่วก็ได้ ข้ามสุกคาต้น ว้า ได้ยินเสียงกับแก้บ่ กับแก้ก็มี